บางครั้งการทานข้าวข้างนอกก็อาจจะมีอันตรายนะครับ เพราะว่าผู้คนเยอะมากมายใช่ไหมครับ แต่วิธีการหนึ่งที่ปลอดภัยที่สุดก็คือการที่เราจะ take home หรือว่าสั่งอาหารมาทานที่บ้านนะครับ เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดเนาะ มีอาหารร้านหนึ่งนะครับ อยู่แถวแถวปั๊มบางจากถนนสุรนารายณ์นะครับ ร้านนี้ชื่อว่าคุณนายคอฟฟี่สไตล์นะครับ ทำอาหารได้หลากหลายอย่างหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปนั่งทานที่ร้านก็ได้ หรือสั่ง Grab Food Food Panda ก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวเราก็คือเราต้องขับรถผ่านแถวปั๊มบางจากอยู่แล้ว แล้วก็แวะซื้อ แล้วก็มาทานที่ทำงานได้เลยครับ วันนี้นะครับ ก็มีกาแฟนะครับ เราชอบทาน เราชอบดื่มมอคค่าไม่หวานนะครับเพื่อสุขภาพแล้วก็สำหรับวันนี้ก็มีผัดซีอิ้วเส้นใหญ่นะครับ ผัดซีอิ้วเส้นใหญ่ ผัดใส่กับหมูสับ แล้วก็คะน้านะครับ คะน้าก็จะเป็นก้านคะน้ากรอบๆ ใหญ่ๆ อวบๆ แล้วก็กะหล่ำปลีนะครับ อาหารทานแล้วให้อร่อยให้อิ่มเนาะ บางทีก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ แต่บางครั้งก็เป็นอาหารเพื่อความอร่อยนะครับ มีเครื่องปรุงนะครับ สะดวกสบาย มีเครื่องปรุง แล้วก็มีมะนาวเนาะ มะนาวสดมาให้ แล้วก็มีถ้าใครยังไม่สะใจในความแซ่บ ก็อาจจะมีเติมพริกนะครับ เป็นพริกป่นเนาะ แล้วก็น้ำตาลสำเร็จรูปเลยนะเดี๋ยวนี้นะครับ เป็นแบรนด์ของไร่ทิพย์นะครับ สะดวกสบาย มั่นใจในความสะอาดนะครับ เห็นไหมครับ พริกขี้หนูสวนก็สะอาด น้ำตาลก็แพ็คอย่างดีเลยนะครับ ร้านนี้ใช้วัตถุดิบดีนะครับ ถ้าใครผ่านมาแถวถนนสุรนารายณ์นะครับ ตรงข้ามกับปั๊มปตท. อยู่ที่ปั๊มบางจาก ร้านนี้ชื่อว่าร้านคุณนายคอฟฟี่สไตล์ อย่าลืมแวะมาทานมาชิมอาหารอร่อยให้กำลังใจคุณนายกันด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Eating Clip กินเที่ยว กด Subscribe กดให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ